สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับเอ่อเป็นกระปุกใส่นมสูญญากาศนะครับ พอดีมีเพื่อนบ้านนำมาฝากนะครับ จะเอาไว้ใส่นมผงของเจ้าตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ประกอบนะครับนะเอ่อยี่ห้อนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่ายังไง ANKOU หรือเปล่านะครับเนี่ยครับ ANKOU ไหม นะ ANKOU หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนี่ยชัดแล้วครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับตอนแรกก็ไม่แน่ใจครับว่าที่เขาให้มาคืออะไรนะครับ แต่ไปดูใน YouTube นะครับ ดูในเว็บไซต์ละ มันเป็นกระปุกใส่ นมผงแบบสูญญากาศนะครับ กดตัวนี้ปุ๊บ มันก็จะไล่ลม แล้วก็ อากาศมันก็จะออกมานะครับ นะก็จะเกิดสูญญากาศข้างใน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกันดีกว่า ข้างในมีอะไรมีอะไรบ้างนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูก่อน อ่ะผมจะแกะออกมานะครับ ส่วนประกอบนี้จะมีจุกตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมี ส่วนประมาณ สามสี่ อย่างนะครับตัวนี้นี่นะครับ ไปดูใน YouTube เมื่อกี้นะครับ การประกอบก็คือว่ามันจะมีแผ่นอย่างนี้นะครับ ก็สวมไว้ด้านข้าง นะด้านข้างอย่างนี้ เอาไว้ทำอะไรนะครับ เขาไว้สำหรับการปาดเอ่อ ปาดช้อน นะครับ เวลาเราตักนมผงขึ้นมาปุ๊บ ก็จะปาด นมที่มันเกินจากระดับช้อนนะครับ ปาดออกไปครับ แล้วก็ส่วนประกอบอื่นนะครับ ก็จะมีช้อนนะ มีช้อนแล้วก็มีตัวเป็นจุกวะเนี่ยครับ เดี๋ยวเราดูกันว่าประกอบยังไงนะครับ นะผมเทมาก่อน นะ ทำการถอดจุกออกมานะครับ ตัวนี้ อ่ะถอดออกมาแล้ว แล้วก็ ประกอบเข้าไป อย่างนี้นะครับ จะเป็นรูเล็กๆนะครับรูเล็กๆนะแล้วก็จะมีแกนตัวนี้นะครับ สวมเข้าไปเลย อ่าต้องกดแรงๆหน่อยนะครับ เพราะว่ารูมันเล็กแล้วก็แกนมันใหญ่นะครับ ตัวนี้ อ่าเรียบร้อยนะครับ อ่ะกดแล้วนะครับ ตำแหน่งช้อนนะครับตำแหน่งช้อนแล้วก็สวมเข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่าโอเค แล้วก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับ ฟุบ จากนั้นก็ทำการกดนะครับ กดและสุญญากาศ ฟุบนะความรู้สึกครับจะมีลมครับจะมีลมดัน ฟู่ออกมานะครับ ก็เป็นการไล่ อากาศจากข้างในกระปุกออกมานะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ โอเค ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็สามารถ search หาที่ ตาม Lazada Shopee ก็ได้นะครับ นะหรือว่าหาตาม YouTube ก็ได้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ